ได้เวลาเริ่มที่สองกันแล้วนะฮะ
เรา ใช่ มาดูกันดีกว่า แต่เหมือนถ้าลงไปด้านล่างจะได้แบบว่าวิวเยอะกว่านี้นะ
มืดมากเลยนะฮะ ลงไปแล้วว้าว
เอ่อเอ่อหลอดออกซิเจนมันจะลดลงต่อเมื่อแบบว่าเราสุดหลอดแบบหลอดหลอดวิ่งไปแล้วมันจะมีเสียงหายใจฟืดหนึ่ง
ฮะ What อะไร
ไป
นี่คือ
อะไรฮะ
นี่คือกะโหลกของวันเดอร์มอร์นะคะที่โดนแฮร์รี่พอตเตอร์
พูดมาก เปลืองเทป
เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงนั่นไงนี่ เฮ้ย มีงูด้วย มีงู ตรงนั้น
มีงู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 
อ้าอ้าช่วยด้วยอ้าวอ้าตัวเวียงอ้าวโอ้ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย เอ้าเฮ้ย what
เอาเว้ย
อ้า help me help อ้า เฮ้ยห่างตามไปเนี่ย ห่างตามไปเนี่ย ช่วยด้วย อยู่ข้างใน อยู่ข้างในอ้า
ห้ามตายนะเอาตายแล้วเหรอ